การ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน
เปิดเลิกเปิดชัย
นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมา
นะครับ ทำการปล่อยวาล์ว
นี่น้ำนี่
นะครับ
น้ำนี่ได้ครึ่งถัง
ครึ่งทางหมดตรงนี้
ได้ครึ่งถังนะครับ เอฟ ซี
มาดูนะฮะหลังจากที่
หกถังได้ครึ่ง
เรา
อย่างละครึ่งนั่น
โอ้ได้ครึ่งถังแล้วนะ
นี่ครับ
เอฟ ซี หลังจากที่เรา
ต่อเสร็จ
ต่อเสร็จนะก็ลงลงไปทานข้าวเนาะ
ใช่
บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามโอ้สามชั่วโมงนะฮะ เอฟ ซี น้ำทั้งหมดหกถังนี่
โอ้สามชั่วโมง นี่ครับก็
ได้ได้ครึ่งหนึ่ง
ได้ถังละครึ่ง
ได้ถังละครึ่ง อุ้ยทำไมมันแน่นจัง
โอ้ยมันน้ำเข้าแล้วมันดูด
นี่ครับพี่น้องอู้เอาไปใบเอาก่อน
นี่ครับก็ มีฝาปิดด้วยเนาะถังน้ำตรงนี้นะครับพี่ซี โอ้ตรงนี้สงสัยมันซึมเนาะ มันซึมไม่เป็นไรครับพี่ซีนิดหน่อย
คิดว่าน้ำจะดันนะ
ไม่ดัน
นี่ครับพี่น้องดูครับการต่อระบบนี่โอ้โหสุดยอดนะฮะ งอมาอีกแล้วก็งอมาอีกแล้วก็งอมาอีกนะ
เอา
เอฟ ซี
สามงอสองงอ
สองงอ เดี๋ยว
กี่องศานะสี่สิบห้า
นะครับพี่น้องใช่ระบบนี่สุดเจ๋ง
แต่ทีนี้แหละครับพี่ซีที่มันไม่มีข้อต่อเนาะ
นะครับพี่น้อง
นี่ ไม่มีข้อต่อเราใช้บานเอานะครับพี่ซีเนาะ
อืม
แต่มันเป็นท่อตรงนี้ ท่อมันหนาเนาะ ท่อหนานะครับ
โอ้ทีนี้ ตัวนี้เราต่อ ทำไมมันแตกแบบนี้ตรงนี้
มันไม่แตก
โอ้ทากาวไม่อยู่เท่าไหร่เนาะ
มันมัน กาวไม่ถึงมั้งก็ไม่เป็นไรนิดหน่อยเองครับพี่ซี
เนาะปล่อยให้มัน
มันซึม
ซึมอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่เอารถต้นไม้ต้นอะไรไปอีกด้วยเนาะ
อ่ะก็ได้เวลา นะครับเราเลิกเอาชัยเนาะ
ใช
จะทำการเปิดวาล์ว
่ อืม
นะนำน้ำลงไปใช้
เปิด เราจะไม่เปิดเต็ม เปิดวาล์วไม่เต็มนะครับพี่ซี
ทำไม
ไม่ ถ้าเปิดเต็มนี่น้ำดีทั้งถังมันต้องแห้งหมด
ไม่แห้ง อ่ะ
เดี๋ยวมันไม่มีอันที่เลี้ยงเนาะ
ตรงนี้ดู ค่อยจะทำการเปิด
อ่ะ
เอาเรื่องเอาใช้อันดับแรก
อ่ะ
เราจะมา
เอาดูตรงไหน
มันนี้คือลม เปิดออกก่อน
โอ้
เวลาเราเปิดวาล์วให้ น้ำมันไหลลมมันจะออกตรงนี้
โอ้ไม่ให้ ไล่น้ำไล่ลมออก
วินาทีสำคัญเออสำคัญ นะครับ
อ่า
แต่เท
เอา
น
เอาครับพี่ซีเปิดแล้ว โอ้ โอ้ฟังเสียง ไหลแรงจริงๆนะครับไหลตามท่อเนาะ
ยังไง ยังไง
โอ้ออกแล้วทีนี้
ยังไง
โอ้ อ้าวนะครับออกแล้วเนาะ
ออกแล้ว
โน่น นี่ครับเปิดเรียบร้อยเนาะ
นี่ กลิ่นกาวทุ่นๆเลย
<laughs>
นี่ครับพี่น้องโอ
เราไม่เอา
้ เวลาเรา เราขึ้นเนาะ
ใช่
ขึ้นไป
เขา
เขานี่สามารถมา เปิด น้ำตรงนี้ได้เลย
อืม เต็มที่เลยเลย
เราก็รออีก สักครู่ ประมาณสิบนาที เราก็จะมาเช็คดูว่า น้ำมันจะลดลงขนาดไหนแล้วก็ จะเดิน ลงไป ว่าน้ำนี่ ตรงสายเมนนี่มันแตกตรงไหนด้วยเนาะ
ใช่ อ่ะ
คิดว่าน้ำมันจะไม่ออกตรงนี้นะฮะ มันก็ออกเนาะ
อ๋อ
ไง
มันวิ่งเต็มน้ำเต็มท่อเนาะ
นี่ เวลาคนมา หาเห็ดหา
หาผักหวานหาเห็ด
ลงมาจากเขาแบบนี้เนาะ
ใช่
นะครับเมื่อสักครู่ก็ พบกับ เจ้าที่กรมป่าไม้นะครับเขาก็ลงมาจากเขา
เจ้าหน้าที่ ใช่ เที่ยอย่างเดียวเนาะ <laughs> ไม่ได้ปืนน้ำไว้ให้
ใช่นี่ไง ออกนะฮะ
นี่ครับก็
เอฟซี
เอา
อ่ะ ลุ้นกัน
ลุ้น
น้ำอยู่ที่ถังนี่
เอามันลงไปเยอะขนาดไหนมองดู
โอ้ตรงนี้มันออกแรงเกิน
น้ำตรงนี้เนาะ โอ้เจ้าไม่ได้เอาคีมล็อกมาด้วยเหรอ
อืม ดูได้
มันต้องได้มันต้องได้ ขันด้านในเนาะ
อ่ะนั่นไง
นี่นี่ครับ
มันก็ไม่ ไม่ลดเท่าไหร่นะ
ใช่
ใช่ไหม
นี่ครับใช่
เออ
เพราะว่ามันมีน้ำโอ้มันหลายน้ำถังมันหลายใบเนาะ
ตรงนี้อ่ะตรงนี้ใบนี้นะ
เอาดูกัน
มันดูดทางนี้ก่อนมั้ย
นี่
เอ้า ได้ไง มันก็ไม่ลดเท่าไหร่นี่
ก็ไม่มีปัญหาเนาะครับพี่ซีเนาะทีนี้
ใช่
น้ำโอ้ มัน น้ำวิ่งตลอดเนาะน้ำไหลตลอดนะครับ
เอฟซีบอกว่ากลัวมือบอลแบบว่ามาเปิดฝาถังแล้ว เอาสารมีพิษ
โอ้ไม่เป็นไรเขาไม่ทำหรอก
อ่า
นี่ครับ นี่เอาน้ำเข้าถังตรงนี้นะครับพี่ซีเนาะก็ใช้วนเนาะ นี่
นั่นไง
ก็ไม่เห็น
กูเจียวเลย
ก็ไม่ลดเนาะ
หรือหรือว่าเราจะรอให้น้ำมันเต็มถังก่อนบ่
โอ้ยเปิดเลยเดี๋ยวเย็นนี้ไม่มีน้ำใช้
เนาะ เออเพราะว่า เย็นนี้ไม่มีใครใช้น้ำมันก็ เนาะมันก็เต็มเหมือนเต็มเหมือนเดิม
ใช่ เปิดเลยเปิดไว้อย่างนี้แหละ
นะครับพี่น้องก็
แล้วงั้นเราเอาวาล์วครึ่งหนึ่งไหม
ทำการ ไม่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 เปิดเลยเปิดให้มันเต็มเลยน้ำที่บ้านจะได้แรง
อืม
อืมแล้วทีนี้เราก็ค่อยเดินลงไปสำรวจ
ใช่
อ่าจุดไหนที่มันแตกแล้วก็ มาซ่อมแซม
นี่ครับต่อน้ำระบบ
เนาะ เดี๋ยวเรานำกาว
น้ำบ่อ
นำกาวลงไปด้วย อ่ะ นี่ กาวของเราข้อต่อ
นี่ครับ
ก็ปองไหนเนาะปองนี้มี ถือไว้หน่อย
นี่
มีอยู่มีอยู่
มีอยู่
ตรงนี้ไว้นี้ ตรงนี้
ซ่อนไว้ตรงนี้เนาะ เอฟ ซี เนาะ
ใช่นี่
<laughs>
ตรงสั้นอุปกรณ์ ของเราอย่างดีเลย แล้วก็นำ นำท่อ ท่อขนาดหนึ่งนิ้ว นะครับ
ไปอยู่ตรงสวนยางนั่นแหละ
หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วอยู่ไหน นี่ไง
นั่น โอ้ ได้มุดเข้าไปนะครับ เอฟ ซี
นี่ หนึ่งนิ้ว นะลงไปด้วยนำไปต่อ
นี่ครับก็มา บริเวณถังเนาะ หกถังนะครับ เอฟ ซี แจ๋ว
โอ้เจ้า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 
ไม่ต้องกลัวนะครับ เอฟ ซี
อืม
ไม่ต้องกลัวมีใครเนาะ
ไม่ต้องกลัวมีมือบอล
มีคนมีคนเนาะเอาสารพิษมาลงเนาะครับ เอฟ ซี เพราะว่าเขาไม่
ใช่
ว่าไม่ไม่ค่อยทำเนาะ ที่
โอ้เจ๋วเลยเอ้า
น้ำดื่มเขารู้ว่าเป็นน้ำดื่มอยู่ตรงนี้นะครับ
โอเคครับพี่น้อง
เอฟ ซี
ใส่น้ำลงไปใช้เป็นที่เรียบร้อย
คนขึ้นไป คนเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเนาะเขาก็จะดื่มน้ำอยู่ตรงนี้แหละครับ เอฟ ซี
เจอกันใหม่ครับ
เวลาแดดร้อนๆลงมาก็เห็นน้ำก็โอ้ สุดยอดแจ๋ว ได้ดื่มน้ำด้วยนะครับ เอฟ ซี ขึ้นก็ได้ดื่มลงก็ได้ดื่มเนาะ น้ำบริเวณนี้สายนี้นะครับ เอฟ ซี แค่สิบกว่าคนเอง อันถังน้ำนี้ขอจากพระอาจารย์เนาะมา ไว้เนาะมา โอ้ถ้าได้อีกสองใบนี่ แจ๋ว น้ำก็จะเยอะกว่านี้เนาะ
ไปถือถือเอา
อ้าวนี่ครับก็
เสียงนอนตุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กอยู่
นี่ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ